สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ หลังจากที่ได้พาไปเก็บกระเทียมป่ามานะคะ คลิปนี้สาวก็จะพามาชมว่ากระเทียมป่าที่สาวเก็บมานั้นสาวได้เอามาทำอะไรทานบ้างค่ะ กระเทียมป่าที่เก็บมาก็เอามาล้างแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ก็ทำอาหารทานได้หลายเมนูค่ะ วันแรกนะคะที่สาวเก็บมาสาวก็เอามาผัดใส่กับหมูสับที่สาวรวนไว้แล้วนะคะ ที่สาวมีเยอะนะคะ สาวก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ วันนี้ก็เลยเอาหมูสับออกมาผัดนะคะ กับเส้นนูเดิลที่สาวมีแล้วก็ใส่กับกระเทียมป่าค่ะ วันนี้ก็เป็นหมูสับที่รวนไว้แล้วนะคะ จะผัดใส่กับเห็ดค่ะ ก็เป็นเห็ดแชมปิญองสีน้ำตาลนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆกับของที่เหลือในตู้เย็นนะคะ ก็จะผัดใส่กับใบกระเทียมป่าค่ะ หมูสับสาวก็รวนไว้แล้วนะคะ ก็เอามาอุ่นให้ร้อนนะคะ ก็ผัดรวมกับเห็ดแชมปิญองค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ก็เป็นเคอรี่ซอสนะคะ ที่ผสมกับซอสพริกค่ะ ก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ พอดีเขาบีบออกยาก เราก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ ก็ใส่เคทชัพค่ะ อันนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็ปรุงรสตามชอบนะคะ วันนี้สาวไม่ทานเผ็ดมากนะคะ ก็จะใส่ของที่สาวมีเหลืออยู่นะคะ ที่แช่ในตู้เย็นค่ะ ก็จะมีหมูสับ มีเห็ดหอม เอ้ยไม่ใช่ เห็ดแชมปิญองค่ะ แล้วก็นูเดิลนะคะ อันนี้ก็เป็นนูเดิลที่สาวต้มไว้นะคะ ก็เยอะนะคะ สาวก็แบ่งส่วนหนึ่งแช่ตู้เย็นไว้ ก็จะเอามาดัดแปลงผัดทำเมนูต่างๆได้ตามชอบค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะ แต่ว่าเอามาอุ่นมาผัด เอ่อ ใส่เครื่องปรุงตามชอบนะคะ ให้เขาร้อนเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นกระเทียมป่าที่สาวหั่นไว้นะคะ สาวก็จะใส่ลงไปค่ะ อันนี้ที่เก็บมาเนาะ ก็ใส่เป็นผักนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอม ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กระเทียมป่าก็มีกลิ่นเหมือนใบกุ้ยช่ายนะคะ สาวว่าเนาะ หรือเหมือนใบกระเทียมหรือต้นกระเทียมนะคะ ผัดใส่ลงไปเขาก็ยุบหายหมดเลยนะคะ สาวก็จะหั่นแล้วก็ใส่เพิ่มลงไปอีกนิดนึงค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสตามชอบค่ะ แค่นี้ก็ได้หนึ่งเมนูผัดนูเดิลใส่หมูสับแล้วก็กระเทียมป่าแบบง่ายๆนะคะ ก็เป็นหมูสับที่สาวรวนไว้แล้วก็ใส่เห็ดชัมปิยอง ใส่เส้นนูเดิลที่มีนะคะ แล้วก็ใส่ใบกระเทียมป่าค่ะ ก็ออกมาหน้าตาใช้ได้นะคะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยถูกปาก ถูกใจคนทำแล้วนะคะ สาวทำเองสาวก็ทานเองนะคะทุกคน ก็เป็นใบกระเทียมป่าที่สาวเก็บมานะคะ ก็กลิ่นหอมนะคะ ก็เอามาดัดแปลงทำอาหารทานได้ตามชอบค่ะ ทั้งแบบสุกแล้วก็แบบสดนะคะ อันนี้ก็ยังร้อนๆนะคะ สาวก็ทานเองนะคะ ทำเองทานเองค่ะ วันต่อมานะคะ สาวก็ได้ทำต่อค่ะ ก็คือเอากระเทียมป่าที่สาวเก็บมานะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ต้นกระเทียมป่าเขาก็ยังสดแล้วก็ยังอ่อนอยู่นะคะ สาวก็ชอบมากนะคะ เขามีกลิ่นหอม กระเทียมป่าก็เป็นผักที่ เอ่อ ขึ้นปีละหนนะคะ แค่ช่วงไม่กี่เดือนนี้นะคะ เขาก็จะออกมาปกติในช่วงที่ปลายฝน เอ้ยไม่ใช่ปลายฤดูหนาวนะคะ กระเทียมป่าก็ กำลังออกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ถึงจะต้นยังไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่ากำลังอ่อนๆค่ะ สาวก็จะเอามาเจียวใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่กับพริกสดค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกจินดาที่สาวปลูกนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็จะมาหั่นนะคะ หั่นใหญ่หั่นเล็กชิ้นแบบไหนก็ตามชอบเลยค่ะ สาวก็จะหั่นประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็จะเอาไป ใส่กับไข่นะคะ ทำเป็นออมเล็ตนะคะ หรือไข่เจียวใส่ใบกระเทียมป่าค่ะ อยากให้มีรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ สาวก็ใส่พริกจินดาที่แช่แข็งไว้ลงไปนะคะ สี่เม็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกที่สาวปลูกเองนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนาะ ก็มีแช่ตู้เย็นไว้เยอะอยู่นะคะ ก็เอามาซอยแล้วก็ใส่ลงไปด้วยกันค่ะ ไข่เจียวก็ เอ่อ ทำได้ตามชอบนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเราชอบทานอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะ สาวอยากให้มีรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ก็ใส่พริกลงไปค่ะ นี่นะคะก็เป็นใบกระเทียมป่าแล้วก็พริกนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปสี่ฟองค่ะวันนี้เนาะ ก็ทำไข่เจียวหรือออมเล็ตนะคะ ออมเล็ตใส่ใบกระเทียมป่าค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เราจะไม่ปรุงอะไรเยอะใส่แค่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวค่ะ ก็ตีไข่ให้เข้ากับใบกระเทียมป่านะคะ แบบไม่ต้องฟูมาก แค่แค่ให้เขาไข่ไข่ที่ใส่ลงไปให้เขาแตกให้เขาหยาบๆนะคะ สาวชอบแบบนี้เนาะ สาวก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระทะร้อนแล้วก็มาลงมือทำไข่เจียวใส่ใบกระเทียมป่ากันเลยค่ะ ก็ ใส่ตามชอบนะคะ สาวแค่ ปรุงใส่แค่ซีอิ๊วขาวค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ ไข่เจียวใส่กระเทียมป่าอร่อยนะคะ สาวชอบ สาวก็มีไอเดียว่าอยากทำไข่เจียวใส่ใบกระเทียมป่าแล้วก็เอามาแกงส้มนะคะ เนาะก็น่าจะอร่อยนะคะ แต่เมนูแต่เมนูนี้ก็อร่อยมากนะคะ ลูกชายแล้วก็สามีชอบมากค่ะ เพราะว่าใบกระเทียมป่าเขายังอ่อนๆอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีกลิ่นหอม ใส่พริกลงไปก็จะมีรสเผ็ดๆตัดออกมาด้วยนะคะ ก็เจียวตามชอบนะคะ ใครชอบแบบไหน ชอบใส่อะไรเพิ่มก็ใส่ได้นะคะ แต่ใบกระเทียมป่าเขาก็มี รสออกเหมือนต้นกุ้ยช่ายนะคะ พอเขาสุกแล้วเขาก็จะออกหวานๆนะคะ เนาะเจียวแล้วก็กลับข้างนะคะ ให้สุกทั้งสองข้างค่ะ ไข่เจียวใส่ใบกระเทียมป่าหรือออมเล็ตใส่ใบกระเทียมป่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็สุกแล้วทั้งสองด้านค่ะแล้วก็ข้างในค่ะทีนี้สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ต่อมาวันต่อมาสาวก็ทำน้ำพริกนะคะแล้วก็กินกับใบกระเทียมป่าค่ะแต่ว่าสาวไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทำอาหารลงนะคะ สำหรับวันนี้สาวก็พามาชมสามเมนูนะคะว่าสาวเอากระเทียมป่ามาทำอะไรบ้างค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ